หรือคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาตินะครับดำเนินการขับเคลื่อน เพราะอะไรการศึกษาหาข้อมูลเนี่ยปัจจุบันบ้านเราเมืองเรานะครับความมั่นคงลดน้อยลงทุกทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติเรื่องยาเสพติดผู้หลบหนีเข้าสมชให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ ผมเองในฐานะผู้แทนในส่วนงานต่างๆนะครับช่วยนะครับช่วยกันให้คำนิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อพื้นที่ของเราเองเป็นประโยชน์ต่อคนของเราเอง ไม่มีใครเก่งเท่าคนในพื้นที่ครับ
ครับท่านปลัดสมเกียรติครับในฐานะผู้แทนของท่านนายอำเภอครับท่านผู้แทนจากกรมนครับท่านอาจารย์สุจารีและคณะนะครับและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับในฐานะที่เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนแผนงานโครงการตำบลมั่นคงยั่ง มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนระดับตำบลครับเป็นการวางแผนในระดับเขาเรียกว่า top down ครับจากคนข้างบนคิดมาเราไม่มีส่วนร่วมในการคิด ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี นะครับ แต่เรากำลังจะนะครับร่วมกันนะครับดำเนินการกระบวนการแรกของการพัฒนาคือกระบวนการแผนพัฒนาในระดับ bottom up นะครับ ส่วน นะครับเช่นเดียวกันครับทุกท่านคุ้นเคยในแผนของอบตนะครับซึ่ง
ระดับหลายส่วน แต่ก็ แบบเดิมๆนะครับแบบเดิมๆทีนี้เราก็ให้ ชาวบ้าน ก็อย่างนั้นแหละ
สิบนะครับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และกับเรานะครับสิบสี่นะครับความมั่นคงทางทะเลก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ สิบห้านะครับเกี่ยวกับทางสามจังหวัดนะครับ แล้วก็สิบเจ็ดนะครับ